แกแล้วนานี่น้ำมันบุรุษ บุรุษแว่นดำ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 ใช่แล้วเจ้ารู้ชื่อข้าเพราะฉะนั้นฉันจะฆ่าเจ้าไงล่ะใครรู้ชื่อข้าข้าจะฆ่าหมดอ้าวฉันผิดอะไรเนี่ยปืนมานะอ้า อ่าฮะเจ้าพูดว่าปืนมานะทำไมก็ดูสิไม่นะ นี่นะนี่นะนี่นะอืม ปืนมานะอีอีอียิงยิง อืม ไอ้หนวดแว่นดำแกว่าไงนะแกด่าจะไม่หนวดแว่นดำกันเนาะนี่นะ อืม นี่แกใครเนี่ย แต่ช่างมันเถอะแกต้องเจอช็อตกันฉัน เออเออเออขอโทษอย่าทำฉันเลยนะอืมไม่เป็นไรลูกหัวลูกหัวอะไรที่ก็ไปได้แล้วโอเค อืม เอ้ยเสียงอะไรวะ ไม่มีอะไร พลังแห่งการกระโดดปู จ้าเออโนนี่ อืมนั่นนั่นนายคือคนสุดท้ายที่รู้ชื่อของฉัน แกไอ้หนวดแว่นดำไม่ใช่นะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โจรคนนั้นก็คือลูกน้องของฉันเองนี่แน่มาสู้กันเออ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  นายซะไอ้หนวดแว่นดำ นี่ถีบอืม ไปเจอกันในนรกแล้วกันนะ สรุป พวกเขาคือ เอฟ บี ไอ เออใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเอออย่าไปช่วยมัน เขาคือ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ แกลองแกดูดูดิเอ้ยอะไรเนี่ยเราไม่ได้ผิดอะไรเลยใช่แล้วเราไม่ได้ผิดเออ พวกแกต้องโดนกักกันที่สถานที่คนดูโรลิ อืมได้เวลาจับไม่อืม เออปล่อยฉันออกไปนะเว้ยฉันไม่ได้ดูโรลิเอ้ยตรงนั้นปีนได้นี่หว่าปีนดีกว่าเอ้ยเอ้ยตำรวจโอ้โห เอฟ บี ไอ เต็มเลยออกไปไม่ได้เลยอ่ะเออ ปีน โอ้ไม่นะแล้วฉันถูกขังอยู่ใต้ดินแล้วนี่มันคือประตูดินได้เวลาขุดดินขุดดินลงไป ขุดดินลงไปก็ไม่ได้โอ้ไม่นะ เออ เสียงอะไรนะโอ้ยชิบเป๋งแล้วกลับเข้าไปในกรงเหมือนเดิม เอ้ยลืมหัว ได้แล้วเย่ อืมจะต้องหลบหนีออกไปได้กระโดด โอ้นี่ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ เอฟ บี ไอแกหลบหนีมาทำไม โอ้ไปแล้วไปไปคุณตำรวจโอ้ เอฟ บี ไอ เอ้ยกลับมาแล้วเว้ยเฉยแล้วไม่มีทางลงนะ แก คือไม่ เราเสร็จภารกิจไม่ได้เป็นว่าแก เอ้ยอย่าทำเพื่อนอย่าทำฉันเออไอ้เพื่อนเลวอือบ๊ายบายฮะ อ่าในสุดฉันก็กลับมาที่บ้านฉันได้ อืม อืมที่นี่มันดีจริงๆดูนาฬิกาสุดแสนโปรดฉันนี่เอาล่ะทุกคนยิง อาร์ พี จี ไปใส่บ้านมันเอ้ยอะไรวะน่ะทุกคนเริ่มปฏิบัติการในเอ้ยอยู่นะเฟยนี่มันบ้านฉันโอ้ ไม่ เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงมา เอ้ยอยู่ตรงมา อยู่ตรงเออ คิดถึงบ้านฉัน ก็ทำบ้านฉันทำไมล่ะเสียงเปลี่ยนเลยเสียงเปลี่ยน อยู่สักทีเถอะทำไมล่ะฮะที่ทำให้ฉันนั้นเสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ พูดจัด คอแหบเลย คอแหบ แกอยากจะเข้าคุกดีๆไหม ว่าไงนะแกทำให้ฉันคอแหบทำไมฉันต้องเข้าคุกด้วยแกนะควรจะเข้าคุกอื่นแน่ จะว่าใครที่ต้องเข้าคุก ฟรี โจรทุกประการดูจัดการมันแกจะทำอะไรฉันเหรอไม่ได้นะอืมแน่ต่อย โจรทุกประการจัดการมันสิเออหัวเด้อเราจัดการมันไม่ได้เลยใช่อืมเออ โอ้ชิแล้วเออย่าโอ้อืมแตกหนึ่ง เฮ้ย ได้เวลา อืมก้มเก็บตังค์ดีกว่าเฮ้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 ยเสียงอะไรข้างหลังวะน่ะ ตูดแกเสร็จฉันแน่เอออย่าบอกนะว่า เออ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  เออ ไม่แน่ ไม่มีใครจัดการตูฉันได้หรอกงั้นแล้วทางงานฉันก็จะจัดการแกเออไม่นะ เอ้ยท่านผู้ชมคิดลึกเหรอนี่คือการทรมานแบบหนึ่ง คิดลึกงั้นหรือ อืมอย่าคิดลึกไปหน่อยนะ อืมคิดลึกรู้รู้อืมไม่นะขาฉัน เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดลึกเพราะฉะนั้น ผมนั้นก็จะคิดลึกตาม เอาละคิดลึกมึงอืมโอเครู้ดิการคิดมันเป็นไงรู้รู้อยู่รู้รู้ อืม อืมอือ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 เพิ่มเสียงด้วยอือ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 